สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาที่เราจะนำมาพูดกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทหารเรือ ที่ว่าในตอนนี้ทหารเรือบางส่วนนั้นก็น่าจะมีตัวละครบางกลุ่มนะฮะที่กำลังคิดจะเปลี่ยนแปลงทหารเรือหรือว่าโค่นล้มรัฐบาลโลก แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหาก็ต้องขอเตือนเอาไว้เช่นเคยนะว่า เนื้อหาในคลิปนี้เป็นแค่การวิเคราะห์แล้วการมโนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนื้อหาในคลิปนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะฮะ โดยเริ่มต้นมาเพื่อนๆก็น่าจะพอสังเกตเห็นได้นะว่าในโลกวันพีซเนี่ยเหล่าทหารเรือทั้งหลายมันก็จะมีคนอยู่หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นคนดีคนเลว หรือว่าคนที่ทำตามคำสั่งเท่านั้น แต่ว่าในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเหล่าตัวละครนะฮะ ที่มันอาจจะมีโอกาสที่พวกเขานะอาจจะคิดล้มล้างรัฐบาลโลกก็เป็นได้ เพราะว่าด้วยความที่ว่ารัฐบาลโลกในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ไม่ได้โปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมสักเท่าไหร่ และไหนจะยังมีเรื่องราว100 ปีแห่งความว่างเปล่าด้วยนะฮะ ที่ว่าในสมัยก่อนเรา20 กษัตริย์เนี่ยทำการโค่นล้มอาณาจักรโบราณแล้วก่อตั้งรัฐบาลโลกขึ้นมา และลูกหลานของพวกเขานั้นก็กลายเป็นเผ่ามังกรฟ้า ซึ่งเผ่ามังกรฟ้าในที่นี้ก็เป็นเป้าหมายของคณะปฏิวัติเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าสนใจนะว่า มันจะมีทหารเรือบางส่วนหรือไม่ที่ไม่เห็นด้วยกับเผ่ามังกรฟ้า แล้วก็เป็นคนที่อยากโค่นล้มเผ่ามังกรฟ้าเช่นเดียวกัน และที่คิดแบบนี้นั่นก็เพราะว่าในเรื่องในอนาคตเนี่ย ในอีกประมาณ 5 ปีข้างหน้าหรือมากกว่านั้น ในเวลานั้นลูฟี่นั้นก็จะได้ไปราฟเทลแล้วก็เจอสมบัติลับวันพีซ และที่นั่นมันก็จะมีเรื่องราว100 ปีแห่งความว่างเปล่า และก็เรื่องราวต่างๆทั้งหมดเกี่ยวกับโลกใบนี้ และเมื่อเรื่องราวในตอนนั้นได้มีการเปิดเผยมาพวกลูฟี่นั้นก็ต้องทำการต่อสู้กับรัฐบาลโลกใช่ไหมฮะ ซึ่งสงครามในครั้งนั้นก็จะเป็นสงครามใหญ่ขนาดที่ว่าดึงโลกทั้งใบมาเกี่ยวข้อง และพรรคพวกฝ่ายลูฟี่ในตอนนั้นก็น่าจะมีจำนวนมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นเหล่าโจรสลัดหรือว่าประเทศต่างๆ หรือแม้กระทั่งเหล่าสี่จักรพรรดิอะไรพวกนี้นะฮะ และหนึ่งในพรรคพวกของลูฟี่ในตอนนั้นเนี่ย ผมคิดว่าก็น่าจะมีทหารเรือบางส่วนด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราว100 ปีความว่างเปล่านั้นได้มีการเปิดเผยออกมาเนี่ย ความจริงเกี่ยวกับเผ่ามังกรฟ้านั้นก็น่าจะได้มีการเปิดเผยออกมาด้วย และเหล่าทหารเรือที่มีแนวโน้มว่าจะอยู่ฝ่ายลูฟี่ในตอนนั้นเนี่ย มันก็จะมีหลายคนอยู่พอสมควร อย่างเช่นกราฟที่ก่อนหน้านี้เนื้อเรื่องนั้นก็ได้มีการบอกนะว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ไม่ชอบเผ่ามังกรฟ้า แล้วก็เหตุผลที่เขาปฏิเสธตำแหน่งพลเรือเอกเนี่ย หนึ่งในเหตุผลพวกนั้นก็คือตำแหน่งพลเรือเอก เมื่อเป็นแล้วก็จะขึ้นตรงต่อเผ่ามังกรฟ้าด้วย เพราะฉะนั้นกราฟก็เลยไม่ยอมขึ้นเป็นพลเรือเอกนั่นเอง และแถมในตอนนี้ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับหน่วยซอสที่เป็นหน่วยที่เอ็กเดงได้เป็นหัวหน้าแล้วก็อยู่ที่วาโนะ ซึ่งในภาควาโนะนั้นก็จะเป็นภาคที่ปูไปสู่สงครามครั้งสุดท้ายนะฮะ เพราะฉะนั้นหน่วยซอสที่ได้มีการเปิดเผยมาในภาคนี้เนี่ย มันก็น่าสนใจนะว่าหน่วยนี้นั้นจะมีบทบาทในสงครามครั้งสุดท้ายหรือไม่ เพราะว่าหนึ่งในสมาชิกของหน่วยซอสนั่นคือโคบี้ที่เป็นทหารเรือที่ถูกฝึกโดยกราฟ ซึ่งเรื่องราวพวกนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นความบังเอิญหรือไม่นะฮะ เพราะว่ามันก็ไม่แน่นะว่าหน่วยซอสเนี่ยอาจจะมีกราฟแล้วก็เซนโงคูที่มีความเกี่ยวข้องด้วยก็เป็นได้ และมันก็จะมีคนสังเกตนะว่าหน่วยซอสเนี่ยพวกเขานั้นก็จะมีรอยแผลกากบาทบริเวณหน้า และมันก็จะมีคำถามขึ้นมานะว่าหน่วยซอสเนี่ยสมาชิกแต่ละคนจะมีรอยแผลกากบาทที่หน้าหรือไม่ ซึ่งคำถามนี้มันก็จะดูแปลกไปสักหน่อยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดสมาชิกทุกคนจะต้องมีรอยแผลกากบาทเนี่ยมันก็จะดูออกง่ายแล้วก็จะดูแปลกๆไปสักหน่อย เพราะด้วยความที่ว่าหน่วยซอสเนี่ยก็จะเป็นหน่วยลับที่แม้กระทั่งทหารเรือด้วยกันนั้นก็ยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นรอยแผลกากบาทที่หน้ามันก็น่าจะเป็นความบังเอิญ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเนี่ย อีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจนั่นคือฟูจิโทระเพราะว่าฟูจิโทระนั้นก็จะมีแผลกากบาทที่หน้าเช่นเดียวกัน และแถมเขายังเป็นคนบอกเองด้วยนะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำให้ดวงตาของเขามองไม่เห็นด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าคิดนะว่าการที่เป็นแผลรูปกากบาทเนี่ย ฟูจิโทระนั้นจะมีความเกี่ยวข้องกับหน่วยซอสหรือไม่ เพราะว่าเราก็จะเห็นได้ชัดว่าฟูจิโทระเนี่ยเขานั้นก็จะเป็นทหารเรือที่ดีคนหนึ่ง แล้วก็เหมือนกับว่าจะเป็นคนหนึ่งที่คิดจะเปลี่ยนแปลงทหารเรือด้วย เพราะว่าดูจากตอนที่เขานั้นยอมปล่อยลูฟี่ไปเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าเขายอมขัดคำสั่งนะฮะเพื่อทำตามความถูกต้องของเขา และนั่นมันก็เลยน่าสนใจนะว่าในสงครามกับรัฐบาลโลกเนี่ยฟูจิโทระนั้นจะเลือกอยู่ฝ่ายลูฟี่หรือไม่ และก็อีกหนึ่งตัวละครที่เป็นปริศนาอยู่ในตอนนี้นั่นคือ คูซันที่ไปอยู่กับกลุ่มหนวดดำ ซึ่งหลังจากที่เขานั้นพ่ายแพ้กับไคโนะเนี่ยคูซันนั้นก็ไปอยู่กับหนวดดำซะงั้น ซึ่งตัวละครของคูซันนี่ก็จะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความสามารถและก็เป็นคนที่มีคุณธรรมคนหนึ่งนะฮะแต่ว่าจู่ๆคูซันนั้นก็ออกจากทหารเรือ และก็การที่เขานั้นไปอยู่กับหนวดดำเนี่ย ยังไงซะคูซันนั้นก็น่าจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างนะฮะ ที่ทำให้เขานั้นต้องตัดสินใจแบบนี้ ซึ่งในตอนภาคห้าศาสตร์ก็จะเห็นได้ว่าคูซันเนี่ยเขานั้นก็ได้โผล่มาช่วยสโมเกอร์ โดยตัวละครของสโมเกอร์เนี่ยเขาบอกไว้ชัดเจนนะว่าเขาเนี่ยอยากจะได้ตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นเพื่อที่เขานั้นจะได้มีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงทหารเรือเพราะฉะนั้นการที่คูซันนั้นมาช่วยสโมเกอร์มันก็เลยน่าสนใจนะว่าระหว่างคูซันและก็สโมเกอร์เนี่ย พวกเขานั้นมีความเกี่ยวข้องหรือว่ากำลังวางแผนอะไรกันหรือไม่ เพราะว่าผมก็ไม่อยากเชื่อเลยนะว่าคูซันเนี่ยจะยอมลาออกจากทหารเรือเพื่อมาเป็นโจรสลัด และถ้าเกิดว่าเขากลายเป็นโจรสลัดแล้วเนี่ยเขานั้นจะมาช่วยสโมเกอร์ทำไม แล้วก็อย่าลืมนะว่าตั้งแต่ภาคพังห้าศาสตร์ภาคเดโรซาภาคโอเค้กแล้วก็ภาควาโนะเนี่ยมันก็จะมีจุดเชื่อมโยงกัน และเรื่องราวพวกนี้ก็จะเป็นการปูไปสู่ภาคสงครามภาคสุดท้ายนะฮะเพราะฉะนั้นเหล่าทหารเรือที่ผมพูดมาข้างต้นเนี่ยก็เลยจะเป็นตัวละครที่น่าสนใจนะว่าพวกเขาเนี่ยจะลุกขึ้นต่อสู้กับรัฐบาลโลกในสงครามครั้งนั้นหรือไม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้การร่วมมือกับทหารเรือแล้วก็โจรสลัดเนี่ยมันก็จะมีเกิดขึ้นมาแล้วในสงครามกอดวาเล่นั่นเอง โอเคและเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ